สวัสดีครับ พามาดูไผ่บงหวานครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ปลูกไว้ประมาณห้าสิบต้น ไม่ค่อยได้มาดู นานๆทีมาดูครับ ตอนนี้ได้สองเดือนครึ่ง เอ่อ เริ่มออกหน่อละ นี่ เล็กๆ เริ่มออกหน่อละ แล้วก็ปลูกขาแซม ระหว่างร่องกลางของเขา ปลูกเพื่อขามันมันโตเร็วกว่าเนาะ ก็ไผ่มันช้ากว่าก็ปลูกขาไว้แซมเพื่อไม่เสียพื้นที่ ขาก็เริ่มติดแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะไม่ติด เริ่มได้แล้ว ส่วนไผ่เริ่มมีหน่อแล้วสองเดือน หน่อสูงแล้วครับเนี่ย ตัวนี้สูงกว่าเขา นี่ขนาดแค่สองเดือนครึ่ง นี่ต้นนี้มีหน่อคู่เลยครับ นี่ต้นนี้มีหน่อคู่ เออ คนปลูกเห็น อ่า เห็นเขาขึ้นก็ ก็ ก็มีกำลังใจ เขาขนาดไม่ค่อยได้มาดูครับ อันนี้หน่อยาวแล้ว ขาก็ ก็โต ปลูกทิ้งนะครับ แล้วก็ยังโตก็ถือว่าใช้ได้ ปลูกเฉยๆเลย ฝนมันตกดี ก็ต่อระบบน้ำไว้ แต่ตอนนี้ก็ปิดไว้ไม่ได้ใช้ นี่ก็มีหน่ออีกแล้วนี่ นี่ อันนี้ก็หน่อยาว อ่า ฉินเขาว่าแปดเดือน แปดเดือนน่าจะ ใหญ่กว่านี้นี่ อันนี้หน่อโผล่ขึ้นดินแล้ว มีหน่อ อันนี้ก็สองหน่อ มีหน่อขึ้นเกือบทุกต้นแล้วครับ ถือว่าใช้ได้ แต่ใบยังเหลืองนิดนึง ไม่ค่อยได้มาดูแล ได้ตาตายาครับ เดี๋ยวจะเริ่มดูแล ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง สามารถกินดิบได้ ไม่มีสารไซยาไนด์ครับ กินดิบได้ คนเป็นเกาต์กินได้ ปลูกเล็กๆ เป้าหมายคือสองร้อยต้น โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ สวัสดีครับ